ทำไม
สวัสดีครับพี่น้อง
มันสิหลายบ่เด้
มามา
เออเว้ย
เสียบพอดีตำบักตำบักทั่วครับกินกับปิ้งปลา
ใส่กะทิสด
อืม ปิ้งปลาสุกแล้วตำบักทั่วว่าเราเริ่มอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่ดิ
อืม
ของใจ
เราไม่ใส่เท่าไหร่นะ
ปลาโถ
โอ้บ่ใส่หลายครับบ่ใส่หลายอืม มีมาให้เป็นโลก็ใส่เป็นโลพุ่นล่ะ
อันนี้ก็ก้อยเยอะคือกันนะครับ
เออเออ บรรยากาศทำกับข้าวเที่ยงครับ
เดี๋ยวขูลงนี่เป็นเรื่องเลยนะ
ขูลงโคกเต
เออ
ดีตอนมีโอเมก้ากินไหม
โอ้ยหมอเมกาเนี่ยมันบำรุงป่าเลยส่วนทุกมือป่าสลัดเลย
<laughs>
โอ้คุณน่ะ
โอ้
อ๋อ
น้ำตาลปี๊บ
เป็นไง
การ
เอา
ได้การทำได้การ
อืมโอ้เครื่องปรุงครับน้ำตาลปี๊บครับ
โอ้ยของชอบ
อ่าปู
โอ้
อ่า
เด้อใส่หมดเลยเด้อ
ของชอบ
เออ โอ้ยมื้อนั้นตำกลางคืนขึ้นฮอดว่าสั่น ขึ้นฮอดคนผู้เดียวเลย อืม
ของชอบของชอบ
ทั้งต้มทั้งอันนี้เนาะโอ้ยเห็นคลิปแล้วโอ้ยอยากดิ
มื้อนี้ อ่า มิสเตอร์จัดหนักเลยตำบักฮุงแล้วทิ่มสากใส่ไฟไว้บึ้บลวน
เอาทิ้งแม่งเลย
เอ้ามันมัน มันเป็นคอนเทนต์ลูกพี่วะท่าน เขาก็ต้องเฮ็ดจังซั่นตัวเฮ็ดแล้วเขาก็ดึกทิ่มมันเออว่าว่าโอเคโอเควะ
สาก
พูดเลยนะ
เอาไปใส่ไป
เออบ่ทันละตำอยู่
นะ
ใจเย็น
เออ
สากใส่กองไฟ
เหลือไอ้ดึกโคกกันนี่เด้บ่ได้เอามาอีกแล้วอืม
เมื่อกี้เมื่อกี้จะเอามะนาวใส่แล้วเมื่อกี้นี่
ตำพริกมันแหลกหัวนะจาน
เดี๋ยวดิ
เออ
ใจเย็นดิ
พริกยังไม่ตำเลยจะเอา
ผงชูรสเราอยู่ไหนวะเนี่ย
ฮะถุงขาวๆอันนี้
เขา
ถุงที่ใส่เกลือนะ
เมียว่าบ่ให้เอามาหลายบ่ให้เอามาเป็นซองเมียว่า
ถุง
โอ้
โอ้
มันเกินไปแล้วครับคัดไซเบิร์ดนี่
ไม่
โอ้ยมิสเตอร์ไม่ใส่หมดนี่เลย
ว้ายบ่พอ
ไม่ได้ครับนายอำเภอเรียก
สมชื่อเนาะ เชียร์ผงนัวนี่
เอา ไม่ได้ดิ มิสเตอร์ถ้าไม่เห็นสัญลักษณ์ไม่เห็นตาห่อมาอย่างนี้ก็ไม่อร่อยอีกอ่ะ
ไม่รู้ยี่ห้ออะไร
เอออันนั้น เขาเขาต้องเห็นก่อนดิ เข้าตาเลยไหม แสดงแสดง ภาษาตำบักพริกซื้อพี่น้องเอ้ย สิตำบักทั่วพี่น้องมื้อนี้สิตำบักทั่ว คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงตำบักตำบักพริกครับ <laughs> บ่ทันได้หอมบักทั่วดอกอีกชั่วโมงนึงครับสิได้อีกซอสนึงอ่าเสียบผู้นี้เนี่ย
เลี้ยว
เสียบยางยืดครับ <laughs> อันนี้เสียบยางยืดครับผม โอเคครับเจอกันตอนตำบักทั่วป่ะเนี่ยเอาพี่น้องเอา
นี่
ซอยบักทั่ว
นี่ นี่มันเต็มแล้วนะนี่
เออ
เต็มแล้ว
บักทั่วก็ ขึ้นมา บ่แบ่งเออ
แบ่งไม่ได้ครับแบ่งไม่ได้อย่าไปแบ่ง
ใส่ทีเดียวเบิด
เราจะตำให้มันเฟือดไปเลย
ครับมาเจอกับเสียบยางยืดของห้องมือนี่พี่น้องเอ้ย
อุ้ย
อ่าก็สิยืดทึ่งยืดทึ่งอยู่ประมาณนี้ละบ่ไปไสดอกมือนี่
สามชั่วโมงสิได้กินอยู่อ่ะคาดว่าอย่างนี้
อืม โอ้ยตำบักตัวครับพูดอ่ะเอา
เป๊ะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว เหลืออีกสองชั่วโมง เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เต็มแล้วครับ
เอาสากออกดิล่ะ
ตัวนู้นน่าจะ ตัวนู้นน่าจะอร่อยละ
เอาเอาสากออก
วิวิว่าเอาซะ
โอ้ยตกตังกับพี่พี่น้อง
หาเลยกลับบ้านไป
โอ้ยกับเขาเฮฮาพี่น้องเอ้ยมานะกับเขาเฮฮา
เห็นเห็นลูกสอดเลยมั้งเนี่ย
โอ้เซียนวี ยันบ่แซ่บจนตก จนตกตัง เอาพี่น้องตำหมดตัวแล้ว พูดนะ พูด
นี่
หัวจนสัตว์หัวจนค้อนพี่น้องเอ้ยตำบักทั่ว
บัก บักถั่วเต็มโคกไหม
หัวสัตว์หัวค้อนเลยเอาอู้
อืม
นี่แหละตำบักทั่ว คนโลภมาก แทนที่ที่แบ่ง มีเท่าไหร่ใส่หมดเสียผู้นี่เอาเบิ่ง
ปวดกรามหมด
สิถ้าเบิ่งน้ำตาลเปี๊ยบถุงหนึงสิใส่หมดบ่
ปวดกรามหมดเลย
อู้
โอ้ยตายตาย
ตำทั่วครับกับบรรยากาศแบบตกป่าครับผม
เอา
พอเราจนเหงือกแห้ง
เมาเลยเอาไอ้นี่ไปด้วยเรียบร้อย
ขอเชิญท่านผู้ชมมาพบกับเชฟยางยืดครับนี่นะครับนี่เชฟยางยืด
เบิดแฮง
เชฟมือสอง ของทีมงานทำดางครับนี่นะครับเชฟยางยืด
โน่นแล้ว
อืม
อะไรนะ
แตก
ดีแตกนี่ล้าแล้วเนี่ย
เมื่อย คนต่ำกันจนเมื่อย เออเอาบ่ล่าดอกเอา คันบ่โลภ
โอ้
เออนี่นะย้อนความโลภของนี่นะ เออก็บ่ต้องให้
โอ้เต็มโคก
ก็บ่ต้องให้มันแหลกปานใดก็ได้ดอกครับ
ฮะ
บ่ต้องให้มันแหลกปานใดก็ได้ดอก
ว่า
อืมส่ำนั้นก็โอเคแล้วล่ะ
เอาซั่น
อืมมีแขวยำทุกคนเนาะ เออ
อ๋อก็อยากให้มันอันมันนิ่มปากนั่นล่ะมันกลืนกลึกกลึกกืลึกมันนะ
อ มบ่ให้จังขี้ร้ายก็มันปวดปวดได้เว้ย
คือ
ที่บอกเคี้ยวเลยบ่
คืองูอัน คืองูเหลือมอื่นไข่นี่แหม
เออ อืมโอ้ เอา ตอนนี้เริ่ม
ใส่บัก
อืม
ใส่บักเขือเทศ
ถ้าเบิ่งเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่เครื่องนี่เต็มครกเลยนะ
อืม บักเขือเทศอันถุงละซาวก็ใส่ซาวเลยครับอืมบ่มีแบ่งใส่สิบเด้ออืม
โอ้ยอย่าไปใส่หลายเด้อมันปานนี้เด้อนี่
เหมือน
ฮะ
เหมือนผงนัวเลยเนาะเนี่ย
เออพุ่นน่ะ
นั่นล่ะใส่หลายบ่ดีดอก
โอ้ย
พอดี
ตามจริงไม่ต้องใส่ผงนัวก็ได้เด้เนาะใส่แต่อันนี้ก็
ฮะ
อ
พอละ
ไม่ไม่ได้หรอก
ืม
ไม่ได้
นี่นผู้วิจารณ์เชฟด้วยนี่นี่ผู้ผู้วิจารณ์เชฟเซียนวีอืม มา ตัวพี่น้องยาวๆเลยยาวๆโอ้ย
ล้มกับ ล้มกับพ่อล้มเนาะ
เราแต่ลมแล้ว
อ๋อ
โอ้โหบักนาวมาสี่หน่วยเบิ่งพี่น้องสิใส่หมดบ่อืม
บักนาวก็ฝาลงไปก็ส้มแขวบัดนี้เนาะน้ำลายแตกเลยโอ้ หามันบ่ลงโคกซะบ่แล้วเนาะ
จะถิ่มเปียกแม่จะถิ่มเปียกแม่เอาเปียกลงน้ำแหน่
เออ
อ่า
อืมเอ
เออ
อ
เราจะกินเปียกนะ
ไอ้มันเห็นว่ามีบักนาวเลยแม่เว้ยมันจังได้ฮู้โอ้ใส่บักนาวอยู่นะ
เราจะ เราจะกินเปียกกัน
เฮ้ยใส่ละมั้ง
ฮะ ใส่ตอนไหน
ผงนัว ใส่อีก
ยังไม่ ยังไม่ได้ใส่เลย
ผงนัวผงนัว พี่น้องผงนัว ต้องต้องเอามา
ผงนัวเรื่องอะไร
จำเพาะครับ
หงนัวหงนัว
อย่าเอามาอันอันถุงใหญ่ครับพี่น้องเห็นบ่น่ะเห็นบ่น่ะเฮ้ยแล้วจะเหลือไว้ทำเพื่อ
แม่น่ะ ปลาตัว
มัน
แล้วจะเหลือไว้ทำไมมันนิดเดียวเอง
เอา
มันเหมือนน้ำ
จวดไปเลย
เออเออ
เหมือนน้ำตาลเลย
เออ นั่นละ
โอ้
โลดแน่
มันเข้ากับซองละสิบบาทผู้นี้นั่นเพียเดียวนั่น โอ้พี่น้องเอ้ย ใส่ผงนัวสิบบาทพี่น้องบ่บ่บ่ฮู้ว่าหน่อยว่าหลายเด้อสิบบาทพี่น้องไปไปเบิ่งเอาโลดว่ามันหน่อยมันหลาย
ผมยิ่งไม่มี
<laughs>
เอ้ยไอ้ซ้อนบ่วงเราไปไหนวะนะ
อยู่ในอยู่ในโคกนี่แต่เก่านะ
โอ้นี่บ่วงบ่วง
อืม
เราตวงไม่ได้เราต้องตวง
เออ
ตามที่จริงมันก็ไม่จำเป็นหรอก
เออ
นี่มันยังลงงี้เลย
เออโอ
ไม่ต้องตวงมันแล้ว
้ เสียบเฮาพี่น้อง
ยอดแล้ว
โอ้ใส่ปลาแดกแล้วใส่ปลาแดกโอ้โห ยังบ่หมดตัวหั่น
อืมอย่าไปใส่มันหลาย
โอ้ยวกแล้วครับยวกแล้ว อันโอ้ยอันนี้เด้เอ้ยเอ้ยยูยูยู
ฮะ เดี๋ยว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 
ยู
ผมยวกให้มันเข้ากันก่อน
ยู
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
โอ้ยลืมลืม
ผิดสูตรแล้วนี่
เสียบลืมเสียบลืม
ปูก็ยังไม่ใส่เลย
เออ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเริ่มวิจารณ์เชฟแล้วครับเออ
ปลา
อ่า
ปลาพริกก็ยังไม่ใส่
เออปูก็ยังเอ้า
ไม่ใส่ไป
เสือกใส่น้ำเสือกปูก่อนได้มันน้ำตาลปี๊บไม่ใส่ได้บานเนี่ย
น้ำตาลปี๊บนี่ส่วนมากผมไม่ใส่นะ
อ๋อไม่ใส่โอเคโอเคโอ
ไม่ใส่ผมทำส้มตำผมไม่เคยใส่
อ่า อ่าโอเค
แต่นี่ผมผมบอกผมสะออนผมจะเอามากินเล่น
โอ้ โอ้
มันจะมีคนกินอยู่
เออ เออ
ผมไม่ได้ยากหรอกอันนั้นน่ะ
ของหวานใช่ไหม
ของหวานของหวาน
อ๋อ
ไอ้ที่ผมสะออนเนี่ยหวานหวานเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวบังก็มาขายติม
ไม่เอาไม่เอา
เคยกินอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออผมเคยกินผมเคยกินแล้ว
สาเหตุอะไรเนาะ
เป็นอะไรเนาะ
ฮะ อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอู้อู้อู้เสียดาย
อุ้ย
เอาล้าง
ล้างก่อน
อุ้ย
ล้างล้าง ล้างหน่อย
โอ้ยน้ำน้ำมา
อุ้ย เจนี่เอาไปละ
น้ำน้ำ
โอ้ตาย
ทิ้งไม่ได้เสียดายจริง
โอ้โห ของแซ่บเขาได้ขนาด
ล้างล้าง ล้างหน่อยล้างหน่อยื
อ ม
ต้องขยองเลยทีนี้ไม่เอาแล้วไม่เอาเล่นแล้ว
โอ้
เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก หกมายุ่งเลย ว้าย ใส่ใส่ใส่ โอ้โห
ซิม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 
ฮะ
สากหมอนแล้ว
โอ้ยสากมันหมอนแล้วนะ
อืม
เห็นไหมผมบอกแล้วผมต้องใส่เครื่องก่อนมิฉะนั้นปูมันจะไม่ปู
อืม
ปูมันจะไม่หมุน
เงินแล้ว
ป๊าด
ฮะ แล่นลงทงเลยบ่ เรื่องไหน
เสียนะ
เออ
จังสี่บ่ได้ดินี่ บ่ได้ บ่ได้เลย
อืม
ฮะ
มันสิลำบากคนอื่นนี่นี่ เฮ็ดจังไดบัดนี้
ฮะ
ผมสิไหวอยู่บ่ลูกค้าหลายบัดนี้
มันเป็นหยัง
มันแซ่บ
เสียบแล้ว
เอ้ยโอ
อีหลีนี่เปิด
้
ปานนั่นเลยบ่ได้นี่
เปิดร้านได้เลยนี่
เออเอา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 
โอ้
โอ้การันตีการันตีเออ
เปิดร้านได้เลยนะ
เปิดร้านยังครับร้านอาหารบ่
ร้านอาหารครับร้านขายบักทั่วอย่างเดียวเลยนี่
โอ้โห
เรียกว่าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
ดาบจนยกโป้เว้ยเป็นไงดาบ
หาหมอ
บ่ไปหาหมอดอกไปหาผู้ใดก็ไปหาตัว
<laughs>
เดี๋ยวจะมัก
โอ้โอเคครับผมตำทั่วพ้นแซ่บพ้นว่าการันตีครับผม กินกับปลาปิ้งปลาครับ
แซ่บครับผม
อ่า
เอา
ข้าวปุ้นนวมครับโอ้โหมาแล้วมาแล้ว
ปวด
โอเคครับผม
ปีปลากระเซ็ดปลาอะไร
อืมแซ่บๆมื้อนี้